สวัสดีค่ะ วันนี้ลุงมาตอบเมนนี้นะคะ พอดีพี่เขาถามมานะคะ ว่าช่วงหน้าฝนเรากรีดยางได้หรือเปล่านะคะ กรีดได้นะคะ ยางออกปกติเลยค่ะ เพราะว่ากลางคืนเรามองไม่เห็นท้องฟ้านะคะ ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะสำหรับลุงนะคะ ลุงจะดูเรดาร์ก่อนนะคะ ช่วงหกโมงตีห้าหกโมงนะคะ ถ้าวันไหนไม่มีฝนนะคะ ลุงก็จะลงมือกรีดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ส่วนนี้จะเป็นยางสอยแล้วนะคะ เป็นยางต้นใหญ่นะคะ ยางสอยแล้วค่ะ มีแต่คนบอกให้เราตัดนะคะ เราจะยังไม่ตัดนะคะ เพราะว่ายางมันยังกรีดได้อยู่นะคะทุกคน ยิ่งต้นใหญ่แบบนี้นะคะ ยางยิ่งออกดีนะคะ กรีดแบบนี้เป็นยางที่จะตัดแล้วนะคะ ถึงจะทำได้นะคะ กรีดสองหน้าสอยลงมาแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นยางเล็กทำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต้นยางจะตายก่อนนะคะ ยางต้นใหญ่นะคะ ออกดีมากเลยนะคะ ยางยิ่งยางสอยน้ำยางยิ่งออกดีค่ะทุกคน ต้นนี้จะเปิดหน้าใหม่นะคะ